เคยสงสัยกันไหมคะว่าสี Pantone เนี่ยมีความสำคัญอย่างไร และใครเป็นคนเลือกสี Pantone ในแต่ละปี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สี Pantone หรือว่า Color of the Year จาก Pantone มีอิทธิพลอย่างมากต่ออุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น เครื่องสำอาง การออกแบบกราฟิก และของตกแต่งบ้าน การประกาศสี Pantone ในแต่ละปีก็จะทำให้บุคคลในวงการเหล่านี้ต้องปรับตัวและออกแบบสินค้าให้เข้ากับสี Pantone ในแต่ละปีมากยิ่งขึ้น กระบวนการการคัดเลือกสี Pantone เนี่ยเกิดจากทีมงานของบริษัท Pantone เดินทางไปทั่วโลก เพื่อสำรวจและวิเคราะห์แนวโน้มสีที่กำลังจะมาแรงในหลายอุตสาหกรรม และนำเอาข้อมูลนี้ไปวิเคราะห์สี Pantone ของปีถัดไป คณะกรรมการในการเลือกสี Pantone นำโดยคุณเลอทิสไอซ์แมนและทีมงานของเขา หลังจากมีการวิเคราะห์และอภิปรายในทีมแล้วก็จะมีการประกาศสี Pantone ของปีหน้าออกมา ซึ่งสี Pantone ของปี 2025 ก็คือสีที่ชื่อว่า Mocha Mousse เป็นสีน้ำตาลอ่อนที่ให้ความหรูหรา